สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแต่งผลนะครับ แล้วก็ห่อผลนะครับ เพื่อเตรียมรับกับหน้าฝนนะครับซึ่งช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับ มีพายุนะครับเข้ามานะแต่เรื่องที่จะพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของศัตรูนะตัวร้ายนะครับที่ชาวอินทผลัมกลัวกันมากที่สุด ก็คือเจ้าด้วงงวงหรือด้วงไฟนะครับ ซึ่งก็มีการแพร่ระบาดนะครับในช่วงนี้นะอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วจุดการเข้าทำลายวันนี้นะครับ เป็นจุดใหม่นะครับที่เราไม่เคยพบมาก่อนนะครับนะครับ จุดนี้นะครับก็คือบริเวณหน่ออากาศนี่เองนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีใบแห้งๆนะครับ สังเกตดูว่าจะมีใบเหี่ยวๆพอมองลงไปด้านล่างนะครับ ก็มีน้ำนะครับไหลเยิ้มออกมานะครับ แล้วก็มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเหม็นเน่านะครับเดี๋ยวจะต้องตัดเอากาบใบนะครับที่กีดขวางออกให้หมดนะครับนะครับเอาออกไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้คุยหาตัวหนอนนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จัดการเอาหนอนออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตัดหนอไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เนี่ยครับช่องช่องที่เข้านะครับ ก็คือด้านข้างของหนอนะครับหนออากาศนะครับ เพราะฉะนั้นหนออากาศเนี่ยคือไม่จำเป็นเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้ง เดี๋ยวนะเคลียร์เอาหนอนออกให้หมดก่อนนะครับ ครับ แล้วก็หลังจากเอาตัวหนอนออกหมดแล้วนะครับ ก็ทำการราดด้วยยานะครับ เมื่อกี้เอาออกไปประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ตัวนี้เพิ่งลงใหม่ๆนะครับยาก็เป็นฟิโพรนินนะครับ หรืออิมิดาคลอพิดนะครับ มีหลายตัวนะครับสำหรับตัวยานะครับ ครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ เพิ่งเอาออกไปเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็เจอตัวเต็มวัย นะครับของเจ้าด้วงงวงนะครับ เนี่ยมานอนตายอยู่นะครับ ยังยังไม่ตายสนิทนะครับ ขายังกระดุกกระดิกได้นะครับ น่าจะโดนยาเข้าไปนะครับแสดงว่า ในสวนของเรานะครับ ยังมีการระบาดนะครับของด้วงงวง อยู่นะครับไม่ต้นใดก็ต้นหนึ่งนะครับ หรืออาจจะหลายต้น เดี๋ยวต้องไปสำรวจต่อไปนะครับ เนี่ยยาตรงไหนที่มีรูก็ทำการกรอกยา นะเอาเศษท่อ พี อี อย่างเงี้ยเสียบเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็เอายามาราด บริเวณ เสื้อของ ลำต้นเนี่ยครับให้ชุ่มนะครับ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ ตัวเต็มวัยเนี่ยมาลงแล้วก็มาวางไข่ซ้ำนะครับ ก็ช่วยป้องกันได้นะครับ ครับเดินไปเดินมานะครับก็มาสะดุดอยู่ที่ต้นนี้นะครับ ไปเจอ ตัวเต็มวัยครับปกติจะเดินมาดูฝั่งนี้นะครับ เจอตัวเต็มวัยนะครับ อยู่ที่เรือนยอด ของต้น อินทผลัมต้นนี้นะครับ ก็สำรวจดูอย่างละเอียดแล้วก็พบว่า เนี่ยครับ มีหน่ออากาศหน่อหนึ่งนะครับมีอาการแปลกๆนะครับมีใบเหี่ยวๆแล้วก็มีน้ำซึมนะครับ ที่โคน เนี่ยครับ แสดงว่ามีการเข้าทำลายของด้วงไฟนะครับเดี๋ยวจะต้องถางออกให้หมดนะครับ ครับตอนนี้ก็ ตัดเอา ก้านใบนะครับ กาบใบ ออกไปหมดแล้วนะครับก็ พบ ว่ามี ตัวอ่อนของด้วงนะครับ แล้วก็รัง รังของด้วง ในระยะดักแด้นะครับ มีด้วยกันหลายระยะนะครับ มีทั้งตัวหนอนตัวเล็กหนอนตัวเล็กหนอนตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ก็ตัวเต็มวัยนะครับ พร้อมที่จะ บินออกไปนะครับขยายพันธุ์ต่อ เนี่ยครับ เยอะแยะเลยนะครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับ อ่าไม่ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ต้นเนี่ยจะล้มทั้งยืนได้นะครับ ตายทั้งทั้งที่ เจ้าของเนี่ยไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยครับตัวเต็มวัยตัวหนึ่ง นะครับ ตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับจับจับหักคอเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะบินหนีไปได้ ครับเนี่ยก็เป็นรัง รังของ เจ้า ดักแด้นะครับระยะดักแด้ นะครับมาดูที่หน่ออากาศนะครับ ก็จะมีรูของการเข้าทำลาย ครับ นะครับจากนั้นนะครับก็ ทำการ ราดนะครับ ราดด้วย ยานะครับยาตัวนี้นะครับคืออิมิดาคลอพริดนะครับ ปกติก็จะใช้อยู่สองตัวนะครับก็คือมีอิมิดาคลอพริดกับ ฟิโพรนินนะครับ แต่อิมิดาเนี่ยจะราคาถูกกว่านะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับไปนะครับ พบวันนี้นะครับพบอยู่สามต้นนะครับแล้วก็ได้จัดการนะครับ เอาหนอนออกเรียบร้อยนะครับก็ราดยาทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสำรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามี ต้นอื่นๆนะครับที่ โดนด้วงลง อีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะเร่งกำจัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพ่นยานะครับ อาจจะเอายามาฉีดพ่นที่ ลำต้นนะครับช่วงนี้ก็กำลังมีผลผลิตด้วยนะครับ นะก็จะใช้ยาฟิโพรนินนะครับ ก็จะออกฤทธิ์ดีกว่านะครับ นะครับ แล้วก็ ฝากไปถึงทุกท่านนะครับที่ มีสวนอินทผลัมนะครับก็ ช่วงนี้นะครับ ด้วงกำลังลงนะครับกำลังระบาดนะครับฝากท่านช่วย ยังไงก็ช่วยดูสวนของท่านนะครับว่า ถ้ามีการระบาดก็ให้ทำการ แก้ไขนะครับ แล้วก็ป้องกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับสวนของแอดมินนะครับก็เพิ่งจะประสบปัญหาในปีนี้นะครับปีที่แล้วไม่มีนะครับ เนี่ยครับก็พบว่ามีการ ลงของด้วงนะครับที่หน่ออากาศนะครับ ซึ่งในตอนแรกเลยนะจะป้องกัน แต่ รอยของด้วงแรดอย่างเดียวนะครับ ก็คิดว่า ด้วงจะไม่สามารถลง ได้นะครับคิดว่าด้วงงวงเนี่ยไม่มี ไม่สามารถที่จะเจาะรูเข้าไปได้เหมือนด้วงแรดนะครับ เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ อย่างแรงนะครับ ครับนี่ก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับ ของคนทำสวนนะครับ ก็นำเอาประสบการณ์ นะครับตรงนี้มาแชร์นะครับมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ก็เอาไปใช้กับสวนของท่านนะครับก็หวังว่าความรู้ ในคลิปนี้นะครับก็ ประสบการณ์ในคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นประโยชน์นะครับกับ ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ติดตาม ช่องของเรานะครับยังไงก็ฝากท่านช่วย ติดตามนะครับช่วยกด ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ